สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออนุญาตรีวิวขายสินค้าทางการเกษตรนะครับ วันนี้ทำขึ้นจากเหล็กแหนบ ชุบแข็งจาก น้ำมันนะครับ เป็น มีดมาสเต้นะครับ ด้ามไม้พยุงครับ ลายดำแดงสวยงามครับ ลายสวยงามมากเลยครับ ด้ามนี้นะครับ ครับ เจาะรูให้สองรูเลยนะครับ พิเศษ ใบร้อยเชือกนะครับใบสวยงามใส่หมุด เป็นมาสเต้ครับ คมจะยาว สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ผมจะยาว สิบเอ็ด นิ้วครับ ความกว้างนะครับ สองนิ้วหกหุนครับ ด้ามไม้พยุง ยาว หก นิ้ว นิดๆนะครับ เป๊ะ เลยนิดๆ หกนิ้วครับ สวยงาม สันจะหนานะครับ แปดมิล สันหนาแปดมิลครับ มาสเต้ครับ ไปลุยป่าลุยสวนนะครับ จำนวนนิดหนึ่งครับ ครับคมครับ คมหวานเจี๊ยบครับ มีฝักท่อ พี วี ซี ให้ครับหนึ่งอันครับ พกพาไปไล่ไปสวนนะครับ ไม่ต้องกลัวบาดมือ ครับ ท่านใด สนใจโทรมานะครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้ เรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับ วันนี้ตรงกับ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ท่านใดสนใจ สิเป็นสินค้าเราทำเองขายเองนะครับ ทำกับมือนะครับ ลุยป่าลุยสวน เรารับ บริการ ซ่อมแซมหลังการขายนะครับ ท่านใดซื้อไป ใช้งานหลายปี อยากจะทำโคมใหม่ชุดใหม่ก็ ส่งมาครับ เรายินดี รับประกันหลังการขายนะครับ เป็นมาสเต้ครับ ตามมาพยู สวยงามครับเจาะรูให้สองรูนะครับใส่ท่อทองแดงให้ ครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทร ให้นะครับสนใจก็โทรมา มีบริการเก็บเงินปลายทางครับขอบคุณครับ